สวัสดีครับเช้าแห่งการทำงาน วันนี้ก็จะทำงานนะครับอะคอยถ่ายแล้วถ่ายแล้วเจถ่ายไว้แล้วอะคอยเฮ้ยไปแมนเว้ยแมนบอกว่าเออถ่ายเมื่อคืนนี่แมนแมนแมนครับอืมอาคอยฮะยังอ่ะเป็นคลื่น
เดี๋ยวก็เลย
เออมันเป็นเศษจางๆนี่เห็นไหม
ห้าคิวนะมันสวยงาม
ตรวจสอบงานครับถ้ามันไม่ผ่านก็ต้องแก้ไข
หลายอย่าง
อืม
แต่สีบ่มิดต้องได้ซ่อมแล้วได้ซ่อมด้วย
อืม มันมันเป็นสองสั้นนั่นวะน่ะสีมันเป็นสองสั้น
บ่มี ขึ้นมันขึ้น
เออ
รูดรูด
แก้ครับเดี๋ยวแก้ซ่อมบานประตูนะครับถ้ามันไม่ผ่านเราจะแก้งานใหม่หมดนี่มาร์กไว้มาร์กไว้นี่โดยสร้างเบียร์สร้างเบียร์ที่จัดการให้มือนี้ <laughs> อืม
ไม่คิว
นั่นก็มันเป็นห้อยเออห้อยคิวน่ะ
คิวไงเขาจะว่าเขาอยากบ่มิดเนี่ยเลยถามนะ
มันจะมี
ยานใส่คิวไปทางโกนมา
อืม เออคิวข้างรถติดว่าตะยุดมือมาผมมาผมมาดิย่างติดเลย
ไปเลยแบบคนห้องมันนึงกำลังเกี่ยวจะออกข้างไม่ออกนะบุรีอ่ะ
เออ
ติดเกือบสามชั่วโมง
ผมผมไปวันบ่ติดแต่ว่าเจ้าไปวันศุกร์เนาะวันเสาร์ยังมาแรงเนาะเจ้าไปวันเสาร์ยังมาแรงผมมาวันจันทร์น่ะติดโอ้โหอันนี้ก็จะเอาเข้าห้องพ่นครับคันนี้ถ่ายด้านข้างให้เห็นไม่ได้นะครับคันนี้เนื่องว่ามันจะไปโดนตัวหนังสือนะครับก็เลยไม่สามารถถ่ายให้เห็นด้านข้างได้นะครับผม นี่ครับคันนี้ครับที่ผมรีวิวถ่ายตอนที่ รถคุยเอมาทำ ที่ว่าพี่ศักดิ์แกกำลังโป๊อยู่ตอนนี้ก็นี่ หลังจากที่แกโป๊เสร็จทั้งคันครับแกก็จะลงสีพื้นแบบนี้ ลงสีพื้นให้ดูแบบนี้เลย นี่แล้วก็ทีนี้ก็จะ ทำการลูบน้ำ ให้รูปวัดบ่รูป นี่เดี๋ยวช่างวัดจะลูบน้ำ โอ้แกแบบ เนียนมากครับดูดูตัวนี้แกแต่งขึ้นมาเองนะนี่ อันนี้ไม่ใช่นิ้วกลางนะครับนิ้วก้อยนะ <laughs> ไอ้นิ้วนางนะ อันนี้แกแต่งขึ้นมาเองครับนี่แกแต่งขึ้นมาเอง แกปั้นสันขึ้นมา แกปั้นดูดูแกปั้นทรงเห็นไหมนี่ เพราะรถคันนี้ อ่า ก็ต้องโป๊โป๊แต่งเหลี่ยมแต่งทรงขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นรถที่รุ่นเก่ามากเนื่องจากว่า เจ้าของเขาเอามาปะผุนะครับเอามาปะผุ เราก็ต้อง จัดทรงให้เขาให้ได้ให้มันเข้าทรงให้ได้นะครับ ตอนนี้รถที่ ผมจะทำการส่งลูกค้าก็จะมี คันนี้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะโทรไปหาเจ้าของรถ นี่ก็ เถ้าแก่ใหญ่ทำการพ่น เก็บขอบประตูให้เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ คันนู้นก็พ่นขอบประตูเหมือนกัน เก็บขอบเก็บงานขอบประตูให้มันสวยครับนี่ ปกติเรา ถ้าเป็นรถสีดำเนี่ย เราจะใช้สีตัวรถเลยแล้วก็ ลงเงาแต่ถ้าเป็นรถสีขาวนะครับ สีขาวสีโทน โทนที่ไม่ใช่โทนสีดำนะครับเราก็จะตัดดำ จะตัดดำที่เสาเก๋งไปเลยนะครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเสาเก๋งนะครับ ก็คือ ขอบประตู นี่เสาเสาเก๋งจะอยู่ด้านใน เราก็จะตัดให้อย่างนี้นะครับผม เรียบร้อยครับคันนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแค่ใส่ป้ายทะเบียน นะครับกับ ติดกันศาสตร์ประตูแค่นั้นเองนะครับผม นี่ เดี๋ยววันนี้แหละผมจะเก็บงานให้จบเลยคันนี้ นะ อืม จะเก็บงานคันนี้ให้จบเลยครับวันนี้ครับผม นะ อืม บรรยากาศยามเช้าๆครับ ก็หลังจากที่ กลับมาจากบ้านกรวดนะครับผม เมื่อวานก็ไม่ได้ลงมาทำงาน เพราะว่าผม ขับรถ ทางไกลสองวันติดกันเลยนะครับ นี่ มาก็เจอฝนมาตลอดทางครับ มากับเจ้าไมตี้เอ็ก แปดเก้านี่แหละ นะครับ เจอฝนมาตลอดทางเลย ก็เดินทางกลับมาถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัยนะครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ ฝากความห่วงใยมานะครับอวยพร ผ่านทั้งไลฟ์สดเสียตินเมื่อวันก่อนนะครับ แล้วก็ โอ้นู่นอันนั้นรถไฟนะครับ บีบแตรอยู่นู่นรถไฟ ทางรถไฟจะอยู่ ถัดจากบ้านผมไปไม่ไกลครับ นี่ ยางนี่ ยางผม อ่า สี่เส้นนี้เปลี่ยนน่าจะเข้าปีที่ เข้าปีที่สามแต่รถไม่ค่อยได้วิ่งเห็นไหมครับ ดูสภาพดอกยาง รถไม่ได้วิ่งเลย ดอกยางยังสวยอยู่เลย นี่ดูยางหลัง เห็นไหม รถไม่ค่อยได้วิ่งครับ ก็ส่วนมากก็จะจอด ก็จะจอดที่บุรีรัมย์ บ้านเสียติน นะครับ จอดที่อุบล มากรุงเทพก็ไม่ค่อยได้ขับ ก็จอดนะครับ ตอนนี้รถก็อันนั้นคันนู้นรถลูกสาวครับ สีขาว อันนี้ของตัวเองก็จอดอยู่นี่ นี่ครับ คู่กันอยู่นี่ คันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ นะครับ เอาไว้วิ่งอะไรครับ เป็นรถ ใช้งานในอู่ นะครับ เคยมีคนมาขอซื้อหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่ได้คิดจะขายนะครับ คันนี้อยู่มานานครับ อยู่ตั้งแต่สมัยเปิดอู่ อ้าว ไฟ ไฟเลี้ยวทำไมเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ ไม่เป็นไร ผมมี ผมมีไฟเลี้ยว สำรอง อ่า จากรถลูกค้าที่ชนหนักมาแล้วเขาตัดซากขาย ผมก็เก็บ เก็บไฟเก็บอะไรกันไว้ครับ นี่ หน้ามันจะเหมือนกันเลย อันนี้ปีเก้าสี่ครับ ส่วน Mighty X คันนู้นปีเก้าหก ปีเก้าหกก็คือ เขาเรียกว่าซุ้มโป่งนะครับ ก็กระบะโป่งและกระบะหลังเห็นไหม ส่วนรุ่นนี้กระบะท้ายก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าปีเก้าสี่ ถ้าเป็นตัวแคปกระบะก็จะเป็นแบบนี้ จะมีหูร้อย ถ้าเป็นปีเก้าหก ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ถัดจากตัวนี้ก็จะเป็น Mighty X พัด แล้วก็มาไทเกอร์เลย แล้วก็ขึ้นมาวีโก้ ตัว เอ่อ ดี โฟร์ ดี ได้อะไรกินพี่ <laughs> พี่เก้ครับช่าง ช่างสีช่างผสม อันนี้มะนาวนะ นี่ก็มะนาวให้ดูชัดๆเลย มะนาวนะครับ ใหญ่กว่ากำปั้นผมใหญ่กว่าลูกแอปเปิลอีกนี่ดูกำปั้นผมนะ แต่ว่านี่คือ มันก็ อู้ตาย อ่าลูก ตอนนี้คือต้นมันแก่แล้วนะครับลูกมันก็เลยดูไม่ใหญ่เท่าไหร่เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าออกมาถ้าลูกไหนสมบูรณ์สมบูรณ์นี่ก็ประมาณลูก ส้มโอนะครับ เท่าส้มโอเลย แต่มันเป็นมะนาวนะ ไม่ใช่ เอ่อ ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ ส้มโอมานะครับ ตอนนี้รถก็เรื่อยๆนะครับตอนนี้ อืม แล้วก็รถจอดฝั่งนี้ก็รถจอด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจ้าอินดี้ก็เข้าอู่ซ่อมครับตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวจะรอดูความคืบหน้าเจ้าอินดี้นะครับ อ่า bye bye ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ